สวัสดีค่ะเพื่อนพี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้เราก็จะมาทำเมนู ง่ายๆนะคะเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านง่ายๆนะคะ แกงเขียวหวานไก่ เนื้อน่องสะโพกนะคะเนื้อน่องสะโพกพี่สิริก็ได้ เราเอากระดูกเอาแต่เนื้อนะเป็นเนื้อช่วงสะโพกไก่ แล้วก็สไลด์ไว้แล้วเรียบร้อย ก็มีกะทิเนาะ กะทิ ก็พริกเครื่องแกง พริกเครื่องแกงก็ ซื้อมาจากท้องตลาดนะใช้พริกเครื่องแกงเขียวหวานกับพริกเครื่องแกงแดงนิดหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่ม ตัวพริกไทยและ เมล็ดผักชี เพื่อความหอม อันนี้คือใบโหระพา ใบมะกรูดฉีกนะคะ นี่เราก็เก็บจากสวนเรา เราจะแกงใส่ ฟักค่ะนี่ฟักเขียวนะคะฟักเขียว เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยอะไรก็ไม่ได้ยุ่งยากพี่สิริก็มีแค่เครื่องปรุงรสดีและเกลือ น้ำตาลทรายแดง นะ หรือ เพื่อนๆจะใช้เป็น น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่สิริไม่มี น้ำตาลมะพร้าวเนาะก็ใช้น้ำตาลทรายแดง เพราะว่าเป็นแกงเขียวหวานก็จะออกให้รสชาติหวานนิดนึง กล้องไม่ซูมเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่พี่สิริใช้ทำในวันนี้เนาะ แล้วก็ ไปดูวิธีการทำกันนะคะเพื่อนๆว่าพี่สิริจะ ทำออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะแกงเขียวหวานอันนี้เกินไปนานมากเนาะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราต้องผัดพริกแกงเราก่อน เราก็จะใช้หัวกะทิ อันนี้เป็นกะทิ ที่สิริ ใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ นี้ เรา ไม่ได้คั้นกะทิเอง เราจะเติมอีกนิดนึง น่าจะน้อยไปหัวกะทิอีกนิดนึง เราจะเคี่ยวกะทิให้มันหมัก เราก็จะ พอกะทิเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนชาเพื่อน ใส่เกลือลงไป คนเกลือให้ละลาย แบบนี้ พอกะทิ แตกมันได้ที่แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเติมเครื่องแกงลงไปนะคะเพื่อน แล้ว ก็จะผัดเครื่องแกง แล้วใช้ไฟอ่อนนะเพื่อนนะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆผัดเครื่องแกง แล้วก็สิ่งที่เราจะเพิ่มเติม คือ พริกไทยกับ เมล็ดผักชี นะ ใส่เพื่อ ความหอม ก็ใช้ไฟกลางๆ ผัดไป จะกะทิน้อยไปนิดนึงแล้วก็เติมไปอีกเติมหัวกะทิลงไป เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ เนื้อไก่ลงมาผัดด้วย ใส่เยอะๆจะได้หอมๆ ตอนนี้เครื่องแกงก็เริ่มได้ที่แล้วนะเพื่อนๆ ก็จะแบ่งใส่มะกรูดลงไปนิดหน่อย พร้อมกับ ใส่เนื้อไก่ ผัดเลย เราจะผัด พริกเครื่องแกงกับเนื้อไก่นะคะ เราจะผัดจน ให้ เคี่ยวจนเข้ากันนะ เข้าเนื้อ จากนั้นเราจะใช้น้ำปลานะเพื่อนๆจะเหยาะน้ำปลานิดหนึ่งเพื่อให้เกิดความหอมของเครื่องแกงแล้วก็ เนื้อไก่นะคะ เนี่ยพอเราเหยาะน้ำปลาลงไปมันเป็นเคล็ดลับนั้นเพื่อนมันก็จะเกิดความหอมของกลิ่น เครื่องแกงแล้วก็ของ เนื้อนะคะ ของเนื้อไก่นะคะ เนี่ยก็จะทำให้เกิดความมีรสชาติของเครื่องแกงขึ้นมา ค่ะ ตอนนี้เราผัด ได้ที่แล้วเราจะเติมกะทิลงไปส่วนหนึ่งนะคะ วันนี้พี่สิริก็ใช้ กะทิสำเร็จรูปเป็นกะทิกล่องนะคะ นี้เราจะเติมส่วนหนึ่งลงไปนะคะ เรียกว่าหางกะทินะคะ เราเติมหางกะทิลงไป แล้วความเข้มข้นของเนื้อ ของน้ำกะทิเนาะ มันจะเข้มข้นมากเกินไป เพราะฉะนั้น เราใช้น้ำกะทิสำเร็จรูปมันจะมีความเข้มข้นนะคะ เราก็จะต้องเติมน้ำสุกนะคะ ใช้น้ำสุกน้ำร้อนน้ำสุกนะคะ น้ำอุ่น น้ำที่ต้มแล้วนะคะ น้ำที่ต้มแล้วอุ่นๆนะคะ เราก็จะนำมาเป็นส่วนผสม เพิ่มเติม ลงไปเพื่อไม่ทำให้เนื้อ ของกะทิเข้มข้นมากไปนะเนี่ย เราก็เติมส่วนที่เป็นน้ำ เจือจางนะ เพื่อเจือจางให้ กะทิมีความ ใสขึ้นมาบ้างนะคะไม่เข้มข้นมากเกินไปก็จะทำให้ดูมีเนื้อมีน้ำนะคะมีน้ำ ไม่ข้นมากเกินไป แล้วจากนั้นเราก็จะ รอให้ น้ำแกงเดือดนะเราก็จะใส่ ฟักนะคะใส่ฟักเขียวลงไป เดี๋ยวเรารอให้น้ำแกงเดือดนะคะเพื่อนเราให้น้ำแกงเดือดแล้วก็ จะใส่ฟักลงไป น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะคะเพื่อน พอน้ำแกงเดือดแล้วเราจะใส่เนื้อฟักที่เราหั่นเอาไว้นะคะเป็นฟักเขียวนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เนื้อฟักเนี่ยเราไม่ต้องหั่นหนามากเพราะว่าเราไม่นำไปตุ๋นเนาะเรานำมาแกงแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องบางมากนะคะความหนาพอประมาณหั่นให้เป็นรูปประมาณ สี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะถ้าเป็นรูปเต๋ามันจะดูไม่งามนะจะดูไม่ ค่อยน่าดูนะ หั่นประมาณนี้ก็จะทำให้เนื้อฟักน่าทานนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรารอให้ ฟักสุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ มาดูเนื้อฟักนะคะ เนื้อฟักเราก็สุกพอประมาณได้ที่ เราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือ1ช้อนนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย พี่ศิริก็จะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ2ช้อนนะคะ 2-3 ช้อนนะจ๊ะ ก็จะมาชิมรสชาติดูว่า แกงเขียวหวานจะต้องออก3รสนะ จะต้องมีรสหวานนะคะ แล้วก็รสมันของกะทินะคะ แล้วก็เป็นรส ออก เผ็ดนิดๆ เค็มนิดๆนะ ใครที่ ไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะจ๊ะ เนี่ยเอาให้เป็นรสที่กลมกล่อมนะคะ คือรสชาติเนี่ยก็อยู่แล้วแต่ละครัวแต่ละบ้านเนาะ เนี่ยค่ะ สำหรับเมนูสูตรแกงเขียวหวานฟัก วันนี้นะคะ พี่ศรีใส่น้ำตาลเพิ่มนะ เพราะว่ายังไม่หวานมาก ก็ไม่ได้ให้หวานมาก แต่ว่าเราต้องให้ออกรสหวานนะ พอดีว่าพี่ศรีไม่มีน้ำตาลมะพร้าวนะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงก็รสชาติก็จะออกไม่เหมือนกับน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวจะออกรสชาติ เร็วนะ กับความหวานนะ เนี่ยก็เนื้อฟักก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เราจะเช็คดูได้ยังไงเนื้อฟักสุกหรือยัง ถ้าเนื้อฟักเป็นสีใสๆนะ เป็นเนื้อใสๆแสดงว่าสุกแล้วนะ อันนี้ต้องอีกสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเนื้อยังขาวอยู่นะ จะสุกแต่ว่ามันจะ ไม่นุ่มเท่าไหร่ เราก็ต้องให้มันออกนุ่มนิดนึงนะคะ ก็ น่าจะได้ที่เดี๋ยวเราก็จะเติม ใบโหระพาลงไปนะคะ นี่ อันนี้คือ รสชาติทุกอย่างพอดีแล้ว เติมโหระพานะคะ พอเราเติมโหระพาลงไปเนี่ย เราจะ เขาเรียกว่ากดโหระพาลงไปเฉยเนาะ เนี่ย จากนั้นแล้วก็ไม่ต้อง ทำอะไรมาก เพราะว่า เนื้อ สีของใบโหระพาเนี่ย มันจะดำ นะ เอาแค่ให้เขาพอสุก เพราะว่าเวลาเราตักเสิร์ฟ สีเขียวของใบโหระพา ก็จะสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะสวยงามนะจ๊ะ นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับเมนูแกงเขียวหวานฟักใส่ไก่ของพี่ศิริวันนี้นะคะ ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ ก็ ไปทำทานได้นะคะ ลองดูนะคะ ก็ทำตามที่พี่ศิริได้ แชร์เอาไว้ในคลิปนี้นี่หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนพร้อมเสิร์ฟ ใครหิวก็แวะมาเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า